ล่ะวันนี้นะคะเราขอเสิร์ฟเรื่องราวดีๆของคนในวงการบันเทิงกันหน่อยที่น้อยคนนักจะรู้นะว่าพวกเธอเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นเสาหลักของครอบครัวทำงานหาเงินมาโดยตลอดนะคะวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็จะหยิบยกนะคะนำเสนอให้เหล่า เอฟ ซี ได้ภาคภูมิใจไปกับพวกเธอพร้อมๆกันค่ะ
คนแรกนางเอกสุดฮอตแห่งยุคเบลล่ารานี เธอคนนี้ได้รับคำชื่นชมเรื่องความเก่งและความขยันมาแต่ไหนแต่ไร ย้อนไปตั้งแต่สมัยที่สาวเบลอยู่ในวัยเรียน เธอก็เลือกแบ่งจากเวลาเรียนไปรับงานพาร์ทไทม์เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวซึ่งเรื่องราวนี้เมื่อไหร่ที่ถูกหยิบนำมาเล่าสาวเบลก็มักจะได้รับคำชื่นชมจาก เอฟ ซี อยู่เสมอ และเมื่อโชคชะตาทำให้เธอได้ก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงจนกลายเป็นนางเอกดังที่คนรู้จักไปทั่วบ้านทั่วเมือง เธอก็ยังคงทำหน้าที่ของลูกและการเป็นเสาหลักของครอบครัวอย่างไม่ขาดตกบกพร่อง ซึ่งสาวเบลล่าก็ได้เล่าความภาคภูมิใจของตัวเองให้ได้ฟังว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาตัวเธอตั้งใจทำงานอย่างหนักเพราะอยากจะให้ครอบครัวสุขสบายในฐานะลูกการได้เห็นครอบครัวมีความสุขก็เปรียบเสมือนการทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงแล้วค่ะ
เริ่มทำงานก็บอกพ่อแม่ว่า retire หยุดทำงานพอแล้ว เดี๋ยวเบลลุยต่อเอง อยากให้เขาได้ใช้ชีวิตอะค่ะ ความภาคภูมิใจในจุดนี้ก็คือเหมือนเราได้เป็นคนให้ทำงานเหนื่อยแค่ไหนพอกลับมาบ้านแล้วแบบได้เห็นรอยยิ้มได้เห็นความสุขของทุกคนมันก็ชื่นใจ
ความฝันของลูกคนหนึ่งไหมคะ
ใช่เลย เพราะว่าด้วยความที่เบลเป็นลูกคนเดียวด้วยเบลก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเราอยากเห็นพ่อแม่ที่เออเขาก็ทำงานมาตลอดอย่างเงี้ยอยากเห็นเขาได้พักบ้างมันจริงมาแบบนานแล้วอะค่ะอืมแล้วก็มันชื่นใจเหมือนเราได้ตอบแทนบุญคุณเขาด้วย
อีกหนึ่งสาวที่ต้องยกนิ้วให้อีกคนก็คือสาวนักสู้กรีนอัษฎาพรนักแสดงสาวเจ้าบทบาทที่น้อยคนนักจะรู้ว่าเบื้องลึกเบื้องหลังของชีวิตในวงการบันเทิงที่หลายคนมองว่าสุขสบายแต่ชีวิตจริงยิ่งกว่าละครซะอีกค่ะคุณผู้ชมเมื่อสาวกรีนยอมเปิดเผยเรื่องราวในชีวิตว่าเธอต้องรับผิดชอบหนี้สินของครอบครัวมูลค่าหลายสิบล้านหลังจากคุณพ่อนั้นเสียชีวิตซึ่งในฐานะลูกและเป็นเสาหลักของครอบครัวตัวเธอก็ตั้งใจทำงานหาเงินทุกวิถีทางเพื่อมาเคลียร์หนี้สินตรงนี้ให้หมดไปและแม้ว่าภาระที่สาวกรีนเจอจะเป็นภาระหนักอึ้งแต่เธอก็หมั่นให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอรวมถึงยังได้กำลังใจจากครอบครัวทำให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปได้ค่ะ ปิดท้ายที่สาวยอดกตัญญูแพทณปภาพูดชื่อนี้ขึ้นมาภาพจำของทุกคนก็คงหนีไม่พ้นภาพของหญิงสาวสุดสตรองเพราะเธอควบบทบาทเสาหลักของครอบครัวดูแลคุณย่าที่นอนป่วยติดเตียงและบทบาทการเป็น single mom ต้องดูแลลูกชายน้องเรซซิ่งซึ่งทุกคนที่อยู่รอบตัวสาวแพทต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจะงานหนักงานเบางานไหนสาวแพทไม่เคยเกี่ยงจะงานแสดงงานพิธีกรงานรีวิวเธอรับหมดค่ะ เพราะเธอมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของชีวิตคือการได้ทำหน้าที่ดูแลทุกคนในครอบครัวให้สุขสบาย ซึ่งการกระทำของสาวแพทตลอดเวลาที่ผ่านมา ก็เป็นบทพิสูจน์ให้เธอได้เป็นอย่างดีแล้วว่า สาวแพทเธอทำหน้าที่เสาหลักของครอบครัวได้สมบูรณ์แบบจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ
แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย
หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง บันเทิงไทยรัฐ